กดหัวใจได้หนา พี่ไม่หวั่นไหวกับน้องหรอก พี่ไม่หวั่นไหวกับน้องหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยตีตัวเองเลยจ้ะ
ไอ้แย่
เหี้ย
มึงได้คำอะไรวะ
กดหัวใจอ่ะ
สวัสดีครับ อยู่พวกเราสี่แยกซอยเจ็ดนะฮะ
ตะโกนทำไมวะ
อ๋อ energy มันมาไงก็สำหรับวันนี้นะครับเห็น energy เยอะๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเพื่อนของผมเนี่ยได้รางวัลประกวดคำขวัญวันเด็กครับต่อไปให้วันนี้นะ
รวมมูลค่าไป สามพัน บาทนะ เอฟ ซี Mobile
คุณมีอะไรเกี่ยวกับเด็กหรือว่า
โอ้โหสบาย
เอาเอาสิ่งที่ชอบในวัยเด็กของคุณมาหนึ่งอย่างครับ
โอ้โหเด็กที่ดีต้องรักใจในการเรียน
ไม่กูบอกว่าขอสิ่งที่ดีในวัยเด็ก
อ๋อที่อยากได้อะไรอย่างงี้
แล้วคำขวัญมายังไง
เอามัน
กูยังไม่ได้บอกให้มึงแต่งคำขวัญเลย
ทรงจำดีๆในวัยเด็ก อ่าไหนพูดหน่อยจะวันเด็กแล้ว
เออว่ามึงชอบอะไรในวัยเด็ก
ในวัยเด็กเหรอ
วันเด็กอ่ะพี่ชอบอะไรมากที่สุด
ไม่มันเคยเด็กเปล่า
กูไม่เคย กูคือออกจากท้องแม่กูโตเลย
ไม่ พี่ติ๊กไอ้อันนี้ไอ้เหี้ยเนี่ยเกิดมาแล้วโตเลยวะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับท่านผู้ชมครับก็ระหว่างติ๊กกับโรมนะครับให้ทายอายุกันว่าใครเป็นพี่ใครเป็นน้องครับ
ว่าแล้ว
ไอ้ลมมันดีนะมันโตมามันมีโทรทัศน์ดูเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะอะไร
พ่อแม่มันคลอดโทรทัศน์ ก็มันบอกอยู่ว่าโตจากโทรทัศน์
ก็ตอนผมคลอดออกมาผมถือทีวีออกมาจาก
ถือทีวีออกมาเลยเหรอกูสงสารแม่มึงไง แม่โรมขอโทษครับ
อ่าไหนพูดพูดความทรงจำในวัยเด็กพี่ก่อน
เออวันวัน วันเด็กก่อนนะ
เด็กเหรอแม่งแบบอยากได้นะอยากได้บัตรละเอียดยกนั้นนะอยากได้บัตรละเอียดเป็นของขวัญ
พี่เปอร์
เอาผมอ่ะผมที่ผมชอบที่สุดก็คือได้หยุดแล้วก็มันจะช่วงวันเด็กมันจะมีกีฬาสีที่โรงเรียนมันจะใกล้ๆกันพี่อ่ะ
อ่าสำหรับพี่ พี่ชอบ
อ๋อเขาอันนี้ของจริงอันนี้ไม่ได้เล่นเนาะตั้งแต่สิบเอ็ดสิบสองหมกมุ่นอยู่เรื่องเดียว
เออ เดี๋ยวสองคือจะชอบเล่นแบบว่าเบาะที่เขาเล่นแบบวิชาพละเบาะรอง
อ่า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 
อะละ
ผมอ่ะชอบให้เพื่อนผู้หญิงไปนอนใช่ไหมแล้วผมอ่ะก็เอาเบาะไปปูทับเขาแล้วผมก็ อันนี้มันแค่เป็นกาลครั้งหนึ่งนะ
อ่าเร็ว
วัยเด็กผมชอบต้อไพ่วัยเด็ก
อ๋อชอบเล่นต่อไพ่
ต้อไพ่ ไพ่ยูกิ
แต่ไม่เจอพวกกูเลย
ของผม
เฮ้ยไม่ไม่
ไม่มึงก็มีวัยเด็ก
เราไม่ออก
ไม่
กูก็มีวัยเด็ก
อ๋อลืม
เอาเอาตอนมึงมหาลัยเลย คนเหี้ยอะไรเกิดมาแล้วแก่เลย
เอาวัยเด็กวัยเด็กวัยเด็ก
อ่าเด็กเด็กเด็ก
ตอนพ่อซื้อเพย์วันให้
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing.
อุ้ย
เย็นแน่ โชว์รวยอ่ะ
เกิดมาพร้อมเพวันเลยเหรอรอบเนี้ย
พอเพย์วันรอบนี้ถือจอยมาด้วย
แต่เล็กกว่าทีวี
โอ้ยรอบนี้ออกมาพร้อมปักสามตาเลย
โอ้นี่มึงตอนเล่นตั้งแต่ในท้องเลยเนี่ย
ไม่
แม่ลงขอโทษ
ไม่มึงเปลี่ยนแผ่นไปถึงป่ะ
เอาแม่ลงขอโทษครับ เดี๋ยวขึ้นปกคลิปเลยนะห้ามแม่ลมดู
ดู
ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาย้อนวัยกันหน่อยแต่งคำขวัญวันเด็ก
สบาย
อ่ามึงว่าสบายนะแต่ว่าในคำขวัญแต่ละอย่างเดี๋ยวเราจะมีคำให้หยิบมาแต่ละคนนะสมมุติก็เริ่มแต่ติ๊กเงี้ยติ๊กได้คำไหนก็แต่งคำขวัญคำนั้นแต่ทุกคนเนี่ย
อืม
ต่อต่อกันไหมเหรอ
ห้ามยิ้มห้ามหา
อาหา
หาเอาใหม่โดนหวด
ก็คือถ้ามึงหาปุ๊บ
โดนรอบวง
โดนรอบวงนะ
ใช่ ห้ามยิ้มห้ามเห็นฟันขำได้อืมแต่คือห้ามเห็นฟันแบบยิ้มเออแบบยิ้มกรุบกริบได้แต่ใครเห็นฟันหลุดหาเท่านั้น
โอเค
อ๋อห้ามปิดปาก
บอกเลยเกมเนี่ย
โดน
อ่ะห้ามปิดปาก
กูบอกเลยเกมเนี่ยห้ามมองหน้าไอ้เหี้ยอาร์ตไอ้เหี้ยเกมเนี่ย ตัวหาเลย
มองกล้องไงมองกล้องเออมองกล้อง
มองมองกล้อง
อ่ะเราชี้แจงกันเรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวไปให้ผู้ชมทางบ้านดูกติกากันครับ
ว่า
เนื่องในโอกาสวันเด็กเราจะให้ทีมงานสี่แยกซอยเจ็ดแต่งคำขวัญวันเด็กตามสไตล์ของพวกเราโดยแต่ละรอบทุกคนจะต้องจับฉลากหา keyword เพื่อนำมาแต่งคำขวัญให้เชื่อมกับเพื่อนทุกคนโดยห้ามหลุดขำหรือหัวเราะถ้าหากใครหลุดขำคนนั้นจะโดนไม้เบสบอลตีและต้องจับ keyword มาแต่งคำขวัญใหม่คำขวัญจะออกมาเป็นยังไงนั้นไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
ฮึด
มา เป็นเด็กดีรองเท้าสวยดูฉลาด
คำว่าอะไร
ใจไม่สะอาดพาว้าวุ่น
ไม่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 บ้า
สบตาเธอโอ้แฟนจ๋าเธอน่ารักมาก
โอ้เธอจ๋ารองเท้าเธอดูสวย
พี่มั่ว
กูแค่ทวนเฉยๆ
พี่ดวนยังผิดเลย
ไม่กูทวนมั่วไม่เป็นไรไง ไม่กูทวนของกูเองกูจะเข้าของกูเองเฉยๆพวกมึงจะยิ้มทำไมอ่ะเออเยี่ยเราก็เอาใหม่ดิ
ครับผมเอาใหม่ปะ
เราหยิบใหม่
เยอะคำเดิมปะหรือยิ้มไปเลย
ไม่หยิบใหม่เลย
หยิบหยิบใหม่เลย
ผมต้องหยิบใหม่อะ
เออมึงก็หยิบใหม่เลย
มึงก็หยิบใหม่พวกกูก็ต้อง
โอ้ยเฮียเอ้ย
ก็เมื่อกี้ผมขำให้ว่าให้ผมเริ่มมาล่ะ
เออมึงเริ่มมาได้อันนี้
อ่ะ โอ้ยเย้ย
อ้าว
ยัง
ฟันเยินฟันเยิน
เนี่ยยังไม่ทันเริ่มเลย
โอ้ยเกี่ยวกับตอน
เอาไง เอาไงปึ๊บเดินเล่นสวย
หยิบใหม่ หยิบใหม่เปล่า
เอาใหม่ไม่เอาใหม่เอาใหม่กูกูกูพูดผิด
ไม่หยิบใหม่เลย
รู้อยู่ใหม่เลยเหรอ
เออหยิบใหม่เลย
ตกลงแล้วเล่นไหมเนี่ยไอ้เหี้ยงง
อ่ะพี่ติ๊กเริ่มเลยพี่ติ๊กเริ่มผมไม่เริ่มละ
ไม่ เอาติ๊กเริ่มเลย
เด็กยุคใหม่หัวใจวัยใสวัยว้าวุ่น
เป็นคำว่าอะไรครับ
วัยว้าวุ่น
เดินสามขามันไม่ดีค่อยๆเดิน
เป็นผู้ชายมองผู้หญิง เพื่อสนองตัณหาเพื่อสนองตัณหา
ถ้าจะมากางขาดูกางเกงในดูกางเกงใน โอ้เอาใหม่เลยโอ้
โอ้ยจบอยู่แล้วไอ้นิวไง
เอ อจบไปแล้วอ่ะ
เรียกคำว่า
ก็ตีของทุกคนเนี่ย
กางเกงใน
ไอ้ลองตีด้วย เดี๋ยวหยิบใหม่
เอาหยิบใหม่อ่ะ
อุ้ยมันเกมนี้มันได้
อ่ะอ่ะผมนะ
ต้อง
ต้อง
พี่
ใหม่หมดเลยเหรอ
เริ่มที่ผม
เยี่ยมใหม่หมดเลยป่ะ
ได้พี่ติ๊กพูดไปแล้วอ่ะ
ไม่ต้อง เออ
กูพูดไปแล้ว
ติ๊กพูดไปแล้วก็หยิบใหม่
ก็หยิบใหม่ ใครพูดไปแล้วหยิบใหม่ไอ้ลอง
โกโกวา เยี่ยไม่ได้
มานี่
มันพูดมันพูดว่าอะไรนะพี่โกโกวามิซี่มิซี่วิดา
ตีโกโกวาโกวาเหี้ย
ตีโกโกวา
กูเริ่มเอง
อ่ะพี่อาร์ตเริ่มวนไหนวนผมใช่ป่ะ
เออโอ้โห คำเนี้ยมึงก็ยังเอามาอีกเหรอ
อ๋ออันนี้คืออันนี้คือคำขวัญเหรอไม่อ๋อ
พูดเลยเฮ้ยมันมีเอาคำอ่ะเป็นเด็กดีต้องอย่าเล่นดอกไม้ไฟได้คำว่าดอกไม้ไฟครับ
อย่าลิไปลิ้มลองรสยาบ้า
อืม
อย่าทำตัวเป็นกบในกาลา
อืมได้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 
เดี๋ยวจะพามากินข้าวไข่เจียวข้าวไข่เจียว
กดหัวใจได้หนาพี่ไม่หวั่นไหวกับน้องหรอกพี่ไม่หวั่นไหวกับน้องหรอก พี่ไม่หวั่นไหวกับน้องไม่หวั่นไหวกับน้องหรอกหวั่นไหวกับน้องหรอก
โอเคเดี๋ยว เอ็มเนี่ย ไอ้เหี้ยตีตัวเองเลยจ้ะ
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
เหี้ยริวไอ้สัตว์
เออเหี้ย
มือกอดเหี้ยของมึงเลย
กำลังมาสวยๆเลยเหี้ย
มึงได้คำอะไรวะ
เปิดหัวใจอ่ะ
มึงคิดอีกสักหน่อยก็ได้เหี้ยมันกำลังจะจบสวยเลยเหี้ยไม่งั้นเมื่อกี้คลิปนี้ปิดเร็วเลยเหี้ย
ไม่ของผมผมก็จะหลุดแล้ว
อ๋อมันให้เข้ากระแสไงไอ้สัส
ไม่คิดว่าจบแล้วกำลังจะนิ่งกันแล้ว
มาใหม่ใหม่
เริ่มไปติ๊กก็ได้ อันนี้มองหาคำเลยไม่รู้
นายกขาไอ้นายกจ๋าพวกหนูหิวข้าวจัง
เออเริ่มไปทางเด็กหน่อย
นายกจ๋านายกจ๋าพวกหนูหิวข้าวจัง
ขอสตังค์ติดเกมไม่ดีหนา ได้คำว่าติดเกม
อ๋อติดเกม
เออเดี๋ยวกูมาก็ได้
ฝนตกที่หน้าต่างอย่าลืมปิดกระจก นะครับ
อันนี้ไปไกลแล้ว เฮียอันนี้ไม่ได้แล้วมึงแบบมึงไปไกลมากเลย
กูอยากไปไหนก็ไปอ่ะ
ไม่เพราะเมื่อกี้แม่งกำลังจะเข้าแบบของกูได้เลยกูอ่ะกูเล่นหอยติ๊กไว้แล้วอ่ะ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ติ๊กเปลี่ยนเลยเฮ้ยพี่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 
เริ่มอ่ะพี่เริ่มพี่เริ่มวนไหนวนผมนะ
เป็นเด็กดีอย่าตั้งใจลอกข้อสอบ
ได้คำว่า
ลอกข้อสอบ
หาคำตอบ เปล่งประกายจรัสแสง
ช่วยกันคิดช่วยกันตอบสามัคคี
ช่วยกันคิดช่วยกันตอบสามัคคีเดี๋ยวครูตี shot feel นะจ๊ะ
เย็นเท่แล้วลายกระเด็นเลยเฮีย
โอ้ยยังมาดีเลย
ช็อต
มาดินะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ
โอ้ยยังมาดีเลย
ผมเริ่มนะ เกิดเป็นคนอย่าทำตัวเหมือนกระทงหลงทางคำว่ากระทงหลงทางครับ
อย่าปล่อยให้ใจปิดตามันจะพลาดโอกาสของชีวิต
อย่า
อย่าโหยหาอบายมุขมันไม่ดี
ถ้ากินเหล้ามูมามอย่าลวนลามสาวรำวงอย่าลวนลามสาวรำวง รำวงครับ
อืม
ได้ได้
อยากชีวิตมั่นคงปลูกผักเพื่อชาติเออ
เกือบลำไอ้ติดลำวงนี่แหละ
เกือบหลุดไล่เหี้ยกินเหล้ามุมมามจะหลุดเหล้า
ไม่
คำขวัญเนี่ยเกี่ยวกับการพลาดพลั้งของชีวิตแม้แต่การปิดตาแม้แต่ไอ้นี่ก็แล้วแต่ขอให้ลง
ไอ้เราก็ยังแบบเออกินเหล้า
อยู่ที่สารลำวงมาจากไหน
ถ้ากินเหล้ามุมมามอย่าลวนลามสาวรำวง
ถ้าโรงเรียนเนี่ยได้คำขวัญพวกนี้ไปอ่ะมึงคิดว่าเขาจะติดไหม
ไม่ผมว่าเขาติดแต่เอาคำพี่บอก
ที่ผ่านมาเนี่ยพี่ว่ามันยังไม่ค่อยเท่าที่เข้าทางเลยนะมาไอตอนนี้ให้เปอร์เริ่มเดี๋ยวตอนนี้จะจบให้สวยๆเลย
โอ้ยเหี้ยคำผมยากนะ
อึบอ่ะอึบเนาะ
อย่างยาวอะคำมึงอะ
เออพี่อยากดูดิจิตบริสุทธิ์อย่าคิดเป็นคนสัมสอน ได้คำว่าจิตบริสุทธิ์ครับ
นึกก่อนนะอย่าล่อนจ้อนทำตัวเหมือนคนเพี้ยน ล่อนจ้อนล่อนจ้อน
เหมือนคนเพี้ยน ตัดหัวเกรียนภาคเพียรเรียนวิชา
เอ้ย
หัวเกรียนครับ
ดูดกัญชาไม่ดีหนามีแต่เมา กัญชาครับ
ดูดกัญชาไม่ดีหนามีแต่เมาโอ้โหแล้วคำกูเนี่ยจบไงก่อนดีกว่าดูดกัญชา
มาดีแล้วนะ
งั้นพวกเราไปชักว่าวดีกว่าเอ่ย
ดีนะพี่อาร์เป็นคนปิด
ได้ไหม ได้ไหมไอ้ได้คำนี้ครับ
ขอขอหนึ่งขอคำนี้ผมว่าเฟี้ยว
เอาคำกูก่อนเนี่ยที่กูได้เนี่ยชักว่าวอ๋ออ๋อชักว่าวนี่ไง
ก็จิตบริสุทธิ์ไงก็บอกอยู่ว่าจิตบริสุทธิ์ถ้าจิตบริสุทธิ์ก็แกชักว่าวไปแบบอื่น
เออเออต้องจิตบริสุทธิ์เท่านั้นนะอันนี้มีความหมาย
ความหมาย
มีความหมาย
ขอขอทวนคำหน่อยครับ
จิตบริสุทธิ์อย่าคิดเป็นคนสัมสอนอย่าร่อนจ้อนทำตัวเหมือนคนเพี้ยนตัดหัวเกรียนภาคเพียรเรียนวิชาดูดกัญชาไม่ดีหนามีแต่เมางั้นพวกเราไปชักว่าวดีกว่าเอ่ย
อันนี้แหละ
อ่ะเอ้ยมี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 ได้แบบว่าพอจะสู้สูสีกับอันนี้ได้ไหม
เราอยากได้ไหนให้โหวตกันดีกว่า
ให้คนดูโหวตเนี่ย
คนดูโหวตไม่มีคนดูเนี่ย
คำขวัญนี้น่าจะได้ใช้แหละน่าจะได้ใช้ในช่องเราอย่างเดียวแหละเฮ้ยคำขวัญปัจจุบันอะไรนะถ้ามาเปรียบเทียบกันเดี๋ยวลองมาเปรียบเทียบแล้วขึ้นโผป่ะเออว่าถ้าชอบของเราคนหนึ่งชอบของนายกกดสอง
เออ
เฮ้ยแข่งแข่งกันไปเลย
ติดคุกกดสาม
ก็เดี๋ยวถ้าใครที่เข้ามาดูนะฝากคำขวัญของพวกเราเนี่ยน่าจะมีเนี่ยเป็น top สิบสุดแล้วก็เดี๋ยวเอาไปพูดกันให้ติดปากนะเอาไปเล่นใน TikTok กันด้วยนะคำขวัญวันเด็กก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราสี่แยกซอยเจ็ดนะฮะยังไงพวกเราขอตัวไปก่อนสวัสดีครับเป็นเด็กดีกันนะหนูๆถ้าเป็นไปได้อย่าเอาไปใช้
อย่าดูช่องพี่เลย โลนะ
เอาหนึ่งนะ
โอเคครับเดี๋ยวหยิบคำกันก่อน คำพี่อะไรวะ
อะไรวะ
อ่าแล้วหยิบคำกันใหม่ครับอ่าทุกคนหยิบคำมาหยิบคำหยิบคำ
ยังไม่ทำไมพี่
ลงไปเตะหน้า
ไม่ทำไมพี่กูหยิบโทรศัพท์มึงไปตาย